ตอนนี้เรา ลง ผงฟอกในรอบแรกแล้วนะคะ พอเราลงช่อสุดท้ายเสร็จปุ๊บ เราจะกลับมาเติมช่วงปลายของช่อที่หนึ่ง โดยเราจะต้องผสมครีมนวดผมหรือว่าทรีทเมนต์นะคะ ลงไปในถ้วยนี้ด้วยนะ ถ่ายต่อเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวครู ให้ดูช่อแรกนะคะ อ่า อันแรก อันดับแรกเราเก็บผม ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เรามาดูช่อแรกกันเลย ช่อแรกที่เราลงเฉพาะช่วงกลางเห็นไหมคะ กินแล้ว ทีเนี้ยการที่เราจะลง ผมอ่อนแอนะคะ เราผสมผงฟอกหรือทรีทเมนต์ก็ได้ เอ้ย เราผสมผงฟอกกับทรีทเมนต์นะคะ ลงไปเบาน้ำยานะคะ อันนี้เป็นผสม อันนี้ครูผสมครีมนวดผมลงไปครึ่งๆแล้วนะคะ แล้วเราถึงจะลงตรงนี้ได้นะ ต้องทำเร็วๆนะคะ เพราะว่าเรา ทำงานบนผมที่เป็นผมอ่อนแอค่ะ เราจะเติมพร้อมกันตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นผม ปลายผมเคยฟอก ตรงนี้ค่ะ เราจะต้อง ใช้สูตรที่อ่อนโยนเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นครีมนวดผมผสมครึ่งๆกับ ผงฟอกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปเน้นใส่ปลายผมนะคะ เพราะว่าปลายผมอ่อนแอ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราทาเพิ่มแบบนี้นะ ทำเร็วๆนะคะ เพราะว่าต้องแข่งกับเวลา ชึบ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงรอยต่อ เบาน้ำยา ชึบ ต่อไปเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค เลื่อนมาฝั่งนี้ค่ะ เสียงอะไร
ไม่ทราบครับ
อันนี้เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะกินเร็วมากนะคะ นี่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าผมเคยฟอกแล้ว เช็ดมือด้วยนะคะ ในขณะที่ทำงานเช็ดมือด้วย ข้างนอกลมแรงมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เปิดออกมา